บรรยากาศยามเย็นที่แดดดีแดดแรงนะคะวันนี้ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่พามาเบิ่งนะคะการย้ายฝุ่นใส่ทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮานะคะฝุ่นก็คือสิ่งที่ได้จากน้องวัวน้องควายนั่นเองนะคะหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวผ่านไปก็มาหน้าแล้งตอนนี้ก็เข้าสิเข้าหน้าฝนอีกแล้วนะคะสิได้เฮ็ดถึงฤดูทำนาอีกครั้งหนึ่งนะคะเฮาก็มาย้ายฝุ่นนะคะฝุ่นปุ๋ยนั่นเองนะคะปุ๋ยธรรมชาตินะคะก็มาจากฝุ่นนั่นเองนะคะจากน้องของน้องวัวน้องควายของเฮานะคะเฮาก็เอามากระจายนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศสบายๆอยู่ในทุ่งนะคะยามหาโมงแลงแต่ว่าแดดดีแฮงค่ะแอบร้อนนะคะแอบร้อนฝนบ่ตกเด้อค่ะนะคะมื้อนี้ก็ยังบ่ตกนะคะยังแห้งอยู่เนาะค่ะแต่ก็ต้องเตรียมการเอาไว้สำหรับการดูแลเรื่องของขี้ดินบำรุงดินนะคะแล้วก็สิเฮ็ดให้ข้าวของเฮานะคะมีคุณภาพเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่าเฮาก็ต้องดูแลตั้งแต่เรื่องของรองพื้นจากทุ่งไร่ทุ่งนาเลยนะคะนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะคะที่เห็นดำๆอยู่นั่นก็คือกองฝุ่นนั่นเองนะคะกองฝุ่นหรือกองปุ๋ยจากมูลวัวมูลควายนั่นเองนะคะทุกคนนี่ค่ะตอนนี้ห้าโมงแลงนะคะแต่ว่าแดดก็ยังคงแรงอยู่เนาะค่ะเนาะแดดดีแฮงนะคะนี่ค่ะก็สิพาเบิ่งไกลๆนะคะนี่คือกองฝุ่นของเฮานะคะย้ายฝุ่นไว้เป็นจุ่มๆแบบนี้นะคะแต่ว่าทันเสร็จนะคะสิย้ายอีกรอบนึงย้ายจากกองใหญ่กลายเป็นกองน้อยนะคะแต่ว่าตอนนี้ย้ายจากอ่าตรงบริเวณที่น้องวัวน้องควายอยู่นะคะมาไว้ในทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จังสิได้ทำการย้ายไปทั่วทุ่งไร่ทุ่งนานะคะถ้ามีปุ๋ยจุลินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพแบบนี้นะคะก็สิเฮ็ดให้ลดต้นทุนในการผลิตลงแล้วก็สิเฮ็ดให้ข้าวนี่มีปุ๋ยธรรมชาติรองพื้นนะคะก็สิเฮ็ดให้ดีต่อข้าวของเฮาเนาะนะคะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศเห็นบ่คะตรงนี้นะคะก็เป็นมูลของวัวของน้องวัวน้องควายค่ะเห็นบ่คะนี่ค่ะกองแต่ละกองนะคะก็มีหลายอยู่นะคะก็สิทยอยเอาออกมาเอาออกมาแบบนี้นะคะเป็นวิถีบ้านๆของเฮานะคะเดือนห้าเดือนหกนะคะก็คือเดือนเมษานั่นเองนะเมษาพฤษภานี่นะคะเมษาเนี่ยเฮาต้องกระจายฝุ่นกระจายหยังแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดฝนมาฝนฝนดีมานี่มันสิเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดบ่ทันนะคะนี่ค่ะนะคะดูสิคะบรรยากาศนะคะก็เป็นตามทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮานี่นะคะทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านของเฮาเนาะทางภาคอีสานนะคะจังหวัดศรีสะเกษบ้านดวนใหญ่นะคะที่ค่ะบ้านของนิชานะคะก็สิเป็นแบบนี้นะคะย้ายฝุ่นย้ายฝุ่นค่ะนี่นะคะเป็นการเอา สิ่งที่ได้จากน้องวัวน้องควายนี่นะคะมาอยู่ตรงนี้นี่นะคะก็สิวางกระจายที่เห็นแบบนี้เลยนะคะวางอยู่ทั่วทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮานะคะกระจายกระจายไปให้เห็นนะคะแล้วหลังจากนั้นก็สิมาสะย้ายออกอีกให้ได้กว่านี้นะคะนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาทุ่งกว้างทุ่งไร่ทุ่งนานะคะหน้าทุ่งอันนี้เป็นหน้าทุ่งค่ะกระจายฝุ่นกระจายปุ๋ยนะคะออกมานะคะเป็นปุ๋ยมูลธรรมชาติเนาะนะคะเอื่นว่าฝุ่นค่ะบ้านนิชาเอื่นว่าฝุ่นนะคะได้มาจากน้องวัวน้องควายของเฮานั่นเองนะคะก็เริ่มทยอยเอาออกมานะคะในทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮาเนาะนะคะเป็นบรรยากาศนะคะที่นิชาเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะบรรยากาศทั้งไร่ทุ่งนาของเรานะคะนิชาก็เอามาให้เบิ่งนะคะบรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลงนะคะหาโมงแลงแล้วแดดยังดีเลยค่ะมื้อนี้แดดแรงนะแดดดีแฮงค่ะมื้อนี้แดดดีแฮงนะคะเหล่านี้ก็คือปุ๋ยปุ๋ยที่ได้จากธรรมชาติปุ๋ยชีวภาพนะคะเฮาก็สิเอามาไว้ถ้าเป็นรองพื้นเนาะให้สำหรับหว่านข้าวเฮานะคะ นะคะเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะสิดีเลยแล้วลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ยังบ่เฮ็ดให้ดินของเฮาเสียนะคะนี่เห็นบ่คะเห็นบ่คะนี่ค่ะเต็มเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็มากระจายลงออกไปอีกให้น้อยๆนะคะสิมาสะฝุ่นนั่นเองนะคะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาของเรานะคะนี่เสียงธรรมชาติเสียงแมงเสียงนกต่างๆก็มีนำนะคะนี่ค่ะท้องฟ้านะคะท้องฟ้ามื้อนี้ก็แจ่มใสนะคะเหมือนตอนแรกเหมือนฝนสิตกตอนเที่ยงนะคะแต่ตอนนี้บ่มีแล้วนะคะสู่ฟ้าสูงนะคะ เบิ่งทีละค่ะนะคะบรรยากาศสบายๆนะคะสำหรับบ้านของเฮานะคะบ้านต่างจังหวัดบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษก็จะประมาณนี้